ชาวสิงคโปร์กับชาวไทย ใครมีความสุขกว่ากัน สวัสดีครับ เรามาคุยกันในเรื่องท้าทายอันนี้หน่อยนะครับ จริงๆผมก็จะ ไลฟ์เรื่องนี้ตั้งแต่สัก ทุ่มหนึ่งทุ่มกว่าๆเนี่ยครับ แต่รู้สึกวันนี้มีอาการคล้ายๆบ้านหมุน <laughs> ก็เลยไลฟ์ช้าไปหน่อยเนี่ยครับ สงสัยช่วงนี้อาจจะงานเยอะหน่อยนะ <laughs> ก็เลย แก่แล้วด้วยนะอาจจะบ้านหมุนอะไรมองนั้น นะดีไม่ได้ไปล้มฟาดอะไรเข้านะ เรามาคุยกันสักเล็กน้อยเนี่ยครับท่านว่า ชาวไทยหรือชาวสิงคโปร์เนี่ย ประเทศไหนมีความสุขมากกว่ากันน่าคิดไหมครับ ถ้าเราตอบแบบไม่ต้องคิดอะไรมากเลยนะครับนะคิดเหมือนกันแต่ไม่ต้องคิดมากเนี่ยเราจะบอกว่าแน่นอนนะ คนไทยมีความสุขกว่าแน่นอน เพราะอะไรถึงตอบว่าคนไทยมีความสุขกว่า ก็เพราะว่าเราเคยชินที่อยู่ในประเทศไทย ใช่ไหมครับเราก็เลยรู้สึกว่าเมืองไทยเรามีความสุขมากกว่า แต่ในความเป็นจริงแล้วมันเป็นอย่างนั้นจริงหรือไม่มีผลการสำรวจเนี่ยครับ เมื่อเร็วๆนี้เนี่ยออกมาเป็นข่าวใหญ่เลยเนี่ยครับบอกว่าที่ ประเทศสิงคโปร์เนี่ย ระดับความสุขของเขาเนี่ยครับอยู่อันดับที่ประมาณ 25 จาก100กว่าประเทศเนี่ยนะครับ แต่ของไทยเนี่ยอยู่ระดับที่ 60 หรือ 65 เนี่ยนะครับ น้อยกว่าสิงคโปร์ ก็เลยทำให้สงสัยเหมือนกันนะว่าเมืองไทยเรานี่ มีความสุข คือคนไทยเรานี่มีความสุขน้อยกว่าชาวสิงคโปร์จริงหรือไม่ เนี่ยเขาได้อันดับที่ 25 นะไทยได้ประมาณอันดับที่ 60 หรือ 65 เนี่ยนะครับ ก็แสดงว่าเขามีความสุขมากกว่าเรา แต่บางทีเนี่ยครับก็รู้สึกเอ๊ะมันจริงหรือไม่นะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับอย่างเช่น บางคนบอกว่าเฮ้ยเราอยู่ต่างจังหวัดเนี่ย อากาศดีสบายสบายมีความสุข แต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่แน่นะครับ อยู่ต่างจังหวัดเนี่ย ฝุ่นมลพิษอาจจะมากกว่ากรุงเทพอีกนะตอนนี้นะ ผมเคยไปอยู่ขอนแก่นครับ เมื่อปีพุทธศักราช 2523 นะฮะ 2523 เนี่ย ท่านที่ดูอยู่นี่คงยังไม่เกิดนะครับ เนี่ยผมก็ไปฝึกงานอยู่ที่ อำเภอหนองเรือบ้านดอนบ้าน จระเข้ตำบล ดอนมูงเนี่ยนะตำบลจระเข้นะครับอำเภอ หนองเรือจังหวัดขอนแก่นอยู่ประมาณ 3 เดือนกว่าได้นะอยู่เมืองชาวบ้านเนี่ยนะครับ ไปโยกน้ำอาบน้ำก็มีโยกน้ำมาอาบอะไรเงี้ยนะครับ บางทีรู้สึกว่าอยู่ต่างจังหวัดก็สบายๆนะ ดีนะผมไม่ได้มีแฟนอยู่ที่นั่นนะถ้าได้แฟนอยู่ที่นั่นนี่สงสัยว่าคงจะปักหลักปักฐาน ก็คงจะเคยชินกับการที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยครับ สมัยผมไปอยู่นี่ยังไม่มีไฟฟ้าเลยนะครับไฟฟ้าก็ไม่มี แต่เอาเป็นวันนี้แล้วกันนะวันนี้ที่เราไปอยู่ต่างจังหวัดเนี่ย ถ้าเราไปเที่ยวครั้งคราวเนี่ยคงจะได้ โรงแรมบางแห่งก็จะมีทุ่งนาให้เราเดินเล่นอะไรเงี้ยเนี่ยครับอันนี้คงได้เหมือนกัน ถ้าไปอยู่สักวัน2วัน3วันเนี่ยพอได้ แต่ในห้องเนี่ยคงต้องปรับอากาศนะครับนะถ้าอยู่แบบไม่ปรับอากาศเนี่ยคงหนักใจ เมื่อ3ปีที่แล้วผมไปบวชนะก็เป็นห้องธรรมดาไม่มีปรับอากาศนะครับ นะนอนเตียงก็นอนแบบที่พระท่านว่าเนี่ยครับนอนบนที่ไม่มีฟูกเนี่ยนะครับ อันนี้นอนอยู่บวชอยู่21วันคงพอได้ นะหรือว่าถ้าบวชต่อไปนานๆก็อาจจะเคยชินนะครับแต่ถ้าเราอยู่ต่างจังหวัดเนี่ย ประมาณสัก 6:15 เนี่ยนะครับพวกยุงเนี่ยมันก็ตอกบัตร ออกมาทำงานแล้วครับมาทิ่มแทงเราขนาดใส่กางเกงยีนนี่ยังไม่รอดนะ <laughs> ทิ่มเข้าไปในกางเกงยีนด้วยซ้ำไป นะ อยู่ไหวไหมแมลง ต่างๆมากมายงูเงี้ยวเขี้ยวขอเต็มไปหมดความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินมีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเห็นบางทีเราอยู่บ้านโดดเดี่ยวคนเดียวเนี่ยครับนะถูกปาดคอร้องไม่ออกเลยหรือแม้ก็ถูกจี้ปล้นเนี่ยร้องอะไรต่างๆคงจะไม่มีใครได้ยินหรือไม่ได้ยินก็คงไม่ทันแล้วอะไรเงี้ยนะ คงไม่มีรปภ.หมู่บ้านอะไรแบบนั้น แต่ว่าถ้าเราอยู่นานๆเนี่ยอยู่จนเคยชินอะไรจะไม่รู้สึกอะไรมาก เช่นเดียวกันนะครับเราไปดูในนครนิวยอร์กนะเราจะเห็นเด็กนักเรียนใช่ไหมขึ้นรถนักเรียนสีเหลืองๆแต่ที่เด็กโตเนี่ยเขาก็ไปโรงเรียนเขาเองนะอาจจะไม่ได้โตมากเท่าไหร่เนี่ยครับมัธยมต้นหรืออะไรก็ตามเนี่ยอาจจะไปโรงเรียนเขาเองละ นะไม่ได้นั่งรถ นั่งรถโรงเรียนละ เขาก็นั่งรถใต้ดินหรืออะไรต่างๆเหมือนเราญี่ปุ่นก็เหมือนกันเนี่ยครับ นะแต่เขาไม่ต้องกลัวโดนจี้ปล้น นะก็อาจจะเคยชินแล้ว นะแต่อย่างผมเนี่ยเป็นนักท่องเที่ยวไปเนี่ยอาจจะเป็นเป้าหมายในการจี้ปล้นอย่างนี้เป็นต้น หรือล้วงกระเป๋า ใช่ไหมอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่อาจจะเป็นว่าความเคยชินอะไรพวกนี้นะครับเกิดขึ้นได้ทั่วไป ทีนี้ประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องความสุขเนี่ยนะครับ ชักจะเหมือนเหมือนกันนะบ้านหมุน อ่ะต่อแล้วกันนะประเด็นที่เกี่ยวกับความสุขเนี่ยบางทีเราบอกว่า คนสิงคโปร์ไม่ค่อยมีความสุข ผมไปเรียนหนังสือที่ไต้หวัน เมื่อปีพุทธศักราช 2532 นะครับ ไปเจอชาวสิงคโปร์ รู้สึกว่าเขาเครียดเป็นคนเครียด เมื่อไม่กี่2 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยผมไปสิงคโปร์อีกแล้วเดือนกว่าเองนะไปสิงคโปร์ ไปบ่อยๆนะครับก็ไปเจอแหล่งที่คนไทยอยู่กัน ไปเจอคนไทยที่ไปทำงานอยู่ที่นั่นเป็นสุภาพสตรี2 คน เขาบอกชาวสิงคโปร์เนี่ยไม่ค่อยมีความสุขอ่ะ แตกต่างจากคนไทยนะคนไทยเนี่ยตกเสาร์อาทิตย์เนี่ยนะครับนะก็จะมาชุมนุมกันที่ตึกตึกหนึ่ง นะซึ่งคนไทยจะมาอยู่รวมๆกันอะไรเงี้ยนะครับ นะอันนี้เป็นสังคมของคนไทยนะครับมาอยู่รวมๆกันที่ฮ่องกงที่มีคนไทยไปทำงานเนี่ยก็มีเหมือนกันนะ ที่ ชื่ออะไรไม่รู้นะครับจิมซาซุยหรือว่าที่วันชัยหรือที่ไหนสักแห่งหนึ่งจำไม่ได้นะสถานีไหนเนี่ยครับจะมีแหล่งที่คนไทยมานั่งคุยกัน ชาวฟิลิปปินส์ก็เหมือนกันนะมารวมกลุ่มกันเพราะว่าเขาไม่มีครอบครัวนะต่างคนก็ต่างมาเจอกัน อันนี้เป็นไลฟ์สไตล์อย่างหนึ่ง นะคนงานหญิงเนี่ยที่ไปทำงานอยู่ที่นั่นเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่อยากจะอยู่หรอกสิงคโปร์นะนี่มาเนี่ยมาหาเงินนะครับมาหาเงิน แต่ว่ากรณีนั้นก็อาจจะจริงนะสิงคโปร์จะไม่น่าอยู่หรือเปล่าเนี่ยนะครับแต่ว่าอย่างกรณีคนจีน <coughs> มาทำงานอยู่เมืองไทยเนี่ย อพยพมาเนี่ยก็ไม่ได้คิดว่าจะมาอยู่ ชั่วกาลประวัติศาสตร์เนี่ยครับหรือว่าชีวิตมาทิ้งที่นี่นะ คนจีนสมัยเมื่อ 8-90 ปี100 ปีที่แล้วอย่างอาม่าผมมาเมืองไทยเนี่ยก็ เอานาเนี่ยไปจำนองแล้วก็เอาเงินมา เดินทางมาเมืองไทยกะว่าทำงานได้รวยแล้วจะกลับไปเมืองจีนไม่มีใครคิดจะอยู่นะครับหรือคนไทยไปอยู่อเมริกาเหมือนกันอยู่ไปอยู่มาเนี่ย แต่แรกๆไปเนี่ยกะว่าไปเรียนหนังสือบ้างไปทำงานเดี๋ยวเก็บเงินแล้วกลับมาแต่อยู่ไปอยู่มาอาจจะเคยชินนะครับ อย่าว่าแต่คนธรรมดาเลยนะครับพระนะครับผมไปเจอพระที่วัดไทยในอเมริกาเนี่ยเขาบอกบวชมา10 รูปเนี่ยนะภายในเวลาไม่กี่ปีอะสึก เหลือ3จาก10เนี่ยเหลือ3นะที่เหลือนี่ก็ สึกไปหมดแล้วอาจจะโดนสีกาสึกหรือยังไงไม่รู้แต่ว่าอยู่ที่นั่นดีกว่า นะครับเป็นฆราวาสที่นั่นดีกว่า แรกๆอาจจะเป็นไปเป็นพระธรรมทูตอะไรทำนองนั้นเนี่ยครับอยู่ไปอยู่มาสึก เป็นอย่างนั้น อ่ะทีนี้กลับมาที่สิงคโปร์เนี่ยนะครับ ผมถามชาวสิงคโปร์เนี่ย เขาบอกว่าเขามีความสุขนะ แต่ว่าคนไทยอาจจะไม่ค่อยรู้สึกนะครับ เราอาจจะเคยชินกับบ้านเมืองเราเราก็รู้สึกว่าบ้านเราดีที่สุดแล้ว นี่เป็นความคิดที่ท้าทายเหมือนกันนะเรารู้สึกว่าที่บ้านเราดีที่สุดแล้ว เราอยู่บ้านในสลัมเนี่ย เราก็บอกบ้านเราดีอยู่แล้ว นะครับ แต่ชาวสลัมที่ได้คิดนะ ผมเมื่อก่อนสำรวจสลัมมีอาชีพสำรวจสลัมทั่วประเทศเลยสำรวจได้เยอะที่สุดในประเทศไทยนะผมเนี่ย ผมถามชาวสลัมชาวสลัมบอกว่า เขาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเขาจะย้ายออก นะเพราะว่าไม่อยากให้เด็กๆเนี่ยอยู่กันอย่างในสังคมสลัมเนี่ยนะครับนะมันไม่ค่อยดีอ่ะก็เลยย้ายออกไปอยู่สิ่งแวดล้อมที่ดีกว่า แต่บางทีถ้าเราอยู่จนเคยชินอะไรจะไม่คิดอะไรมาก นะครับแต่ว่าเขาอยากไปอยู่ในสังคมที่ดีกว่าเพื่อลูกๆของเขา อันนี้ก็น่าคิดใช่ไหมครับนี่แสดงว่าเขารู้จักคิด แต่บางทีด้วยความเคยชินอาจจะไม่ได้คิดอย่างนั้นก็ได้ ชาวสิงคโปร์เนี่ยเขาบอกเขามีความสุขนะ ซึ่งอาจจะดูแล้วมีความสุขมากกว่าไทยก็ได้ ก็คือหนึ่งเนี่ย ชาวสิงคโปร์เนี่ย 99% มีบ้านเป็นของตนเอง เมืองไทยอะครับเมืองไทยกรุงเทพเนี่ยจะประมาณสัก 50% ทั่วประเทศอาจจะประมาณสัก 70% คือยังมีอีกตั้ง1 ใน 3ไม่มีบ้านของตัวเอง แต่ที่ชาวสิงคโปร์เนี่ยครับ เรียกว่าเกือบทั้งหมดอะมีบ้านเป็นของตนเองแต่ไม่ได้บ้านพื้นราบนะเป็นคอนโดเป็นของตัวเอง อันนี้แสดงว่ามีความสุขใช่ไหม เราน่าจะมีความสุขน้อยกว่านะเพราะว่าเรามีบ้านน้อยกว่า เราอยู่ในสลัมบ้างอะไรต่างๆบ้านเช่าอะไรสารพัดเนี่ยนะครับไม่ได้มีบ้านเป็นของตัวเอง ข้อที่สองเนี่ย ที่ชาวสิงคโปร์อาจจะมีความสุขมากกว่าเราตามที่เขามีการประเมินไว้เนี่ยครับ เขาบอกว่า ชาวสิงคโปร์เนี่ย ชอบอยู่บ้าน ก็คือว่า ทำงานเสร็จเรียบร้อยวันวันนึงก็ทำงานหนักเสาร์อาทิตย์ก็จะอยู่บ้าน อยู่กับครอบครัว แต่ถ้าเราเป็นคนไทยเราเห็นชาวสิงคโปร์เนี่ยชาวสิงคโปร์ไม่ค่อยมีความสุขเลยอยู่แต่ในบ้าน แต่เขาอยู่ในบ้านเนี่ย หนึ่งเนี่ยเขาอาจจะไม่ไปหากิ๊ก ไม่ไปหากิ๊กกุ๊กกันอะไรเนี่ยนะครับ หรือว่า ไม่ได้ไปสังสรรค์ ไป สังสรรค์สัมมาเลเทเมาอะไรต่างๆเนี่ยเขาเน้นอยู่กับครอบครัว สอนหนังสือลูกบ้างอยู่กับครอบครัวหรืออาจจะพากันไปเที่ยว การไปเที่ยวของชาวสิงคโปร์เนี่ยเขาก็มีตังค์ใช่ไหมครับดังนั้นก็อาจจะเก็บตังค์ไว้จำนวนหนึ่งแล้วก็ไปเที่ยว ยุโรป อเมริกาออสเตรเลียหรือประเทศเพื่อนบ้านแล้วมาเมืองไทยอย่างนี้เป็นต้น แต่แน่นอนนะถ้าเป็นชาวสิงคโปร์ที่ซุกซนเนี่ยจะมาอยู่เมืองไทยมาซื้อบ้านแถวหาดใหญ่ นะมี subset ของครอบครัวเล็กๆก็คือมามีเมียคนไทยหรืออะไรต่างๆอาจจะมีบ้างที่ซุกซน แต่ว่าคนไทยส่วนใหญ่คนสิงคโปร์ส่วนใหญ่เนี่ยก็อยากจะอยู่บ้าน รู้สึกมีความสุขกับการอยู่บ้าน นี่คือ สิ่งหนึ่งที่ เราอาจจะคิดแตกต่างกันอาจจะอยู่ อาจจะชอบสังคมอะไรต่างๆนะตกเย็นศุกร์เย็นเอาละวันศุกร์แห่งชาตินะครับนะวันเสาร์ ก็ยังฉลองอีกนะยกเว้นวันอาทิตย์ต้องไปทำงาน บางทีอาจจะมีต่อวันอาทิตย์ อย่างนี้เป็นต้นหรือว่าแห้งฟื้นมาบ่ายๆวันอาทิตย์อย่างเงี้ยนะครับ แต่นี่เขาไม่ได้มีสังคมแบบนั้นนะสังคมที่เขาก็อยู่กันอย่างอยู่ในครอบครัวเป็นสำคัญ นะไม่ได้ออกมาไป เที่ยวคลุกคลีตีโมงอะไรกับเขานี่นะครับสังคมอาจจะไม่เหมือนกัน แต่เราจะรู้สึกว่าพวกเขาเครียดเกินไปก็เลยแบบว่าอยู่แต่ในบ้าน นะ อีกอย่างหนึ่งก็บอกชาวสิงคโปร์เนี่ยชอบกิน นะทำอาหารกินกันในบ้านอะไรต่างๆเนี่ยครับหรือพบปะญาติพี่น้องเนี่ยกินกันบ้านในบ้านอาจจะเพราะว่า ค่าครองชีพอาจจะแพงก็ได้ นะก็เลยกินกันในบ้านเป็นหลักอาจจะเอาไปกินนอกบ้านบ้างครั้งคราว แต่ไม่ใช่ทุกศุกร์ ไม่ใช่ทุกวันหรือไม่ใช่ทุกเสาร์อาทิตย์ศุกร์เสาร์อะไรอย่างเงี้ยนะไม่ใช่อย่างนั้น ไม่เหมือนบ้านเราดังนั้นการที่เราไปคลุกคลีตีโมงไปดื่มเหล้าไปอะไรต่างๆอาจจะเป็นความสุขชั่วประเดี๋ยวประดาก็ได้ เราอาจจะไม่ได้คิดข้อนี้ใช่ไหมครับ หรือในแง่ของรายได้นะน่าคิดนะ รายได้ของชาวสิงคโปร์เนี่ย มากกว่าไทยประมาณ 7-8 เท่านะ 7-8 เท่านะเมื่อก่อนประมาณ5 เท่า เดี๋ยวนี้ 7-8 เท่าแต่ว่าค่าครองชีพแน่นอนต้องแพงกว่าเราแน่แต่อาจจะ น่าจะมีส่วนรายเหลือมากกว่าเราอ่ะ น่าจะมีรายเหลือมากกว่าเรา เพราะว่ารายได้ก็มากกว่าเราที่ 7-8 เท่าโดยเฉลี่ย ดังนั้นถ้ามีเงินน่าจะมีความสุขใช่ไหม อาจจะเอาเงินไปท่องเที่ยวไปนู่นไปนี่อะไรสารพัดเนี่ยนะครับ นี่เป็นความสุขอย่างหนึ่ง เราอาจจะไส้แห้งไม่มีความสุข อย่างเช่นช่วงนี้จะช่วงสงกรานต์ใช่ไหมครับมีคนแซวบอกว่าเนี่ยมีจดหมายจากแม่ส่งมา ไม่ได้บอกว่าให้เอาเงินไปให้นะบอกว่าสงกรานต์นี้ไม่ต้องกลับไป สงกรานต์ปีที่แล้วเนี่ยกลับไปเมาเละเทะไปหมดเลยนะไปเอาเงินไปเชื่ออะไรต่างๆชาวบ้านเนี่ยครับนะเชื่อสินค้าเชื่อเหล้าชาวบ้านเนี่ย นะจนต้องแม่ต้องขายควายปีนี้ไม่ต้องกลับมา <laughs> อย่างนี้เป็นต้น แต่ที่ชาวสิงคโปร์ไม่ได้เป็นอย่างนั้น ถ้าเป็นเวียดนามนะแย่กว่าเมืองไทยอีกนะเวียดนามตกเย็นเนี่ยร่อนเลยนะขี่มอเตอร์ไซค์ร่อนไปร่อนมาเลย เพราะอยู่ในบ้านเป็นแออัดมากร้อนคงไม่มีแอร์เล็กๆแต่ท่านทราบไหม บ้านของชาวสิงคโปร์เนี่ยนะ มันก็ต้องอย่างน้อย50 60 70 ตารางเมตรนะ ไม่ใช่คอนโด22 ตารางเมตรอย่างบ้านเรานะ ถ้าเป็นคอนโดคนโสดเป็นแบบประเภทที่แบบมาซิงเกิล คนเดียวเลยเนี่ยอย่างน้อยต้อง36 ตารางเมตร แต่เมืองไทยเราถ้า36 ตารางเมตรถือว่าใหญ่นะ หรือขนาดขึงเคือง ไม่ใช่เคืองนะครับขึงเคือง แต่เมืองไทยเราเนี่ยคอนโด22 ตารางเมตร24 ตารางเมตร25 ตารางเมตรจิ้วเดียว อยู่ไปไม่ค่อยมีความสุขนะ แต่ที่สิงคโปร์นี่ต้อง50 60 70 80 ตารางเมตรอย่างเนี้ย มันอยู่ได้ ไม่ใช่แบบแออัดตะคัดอะไรต่างๆเนี่ยครับของกินอะไรต่างๆทุกอย่างก็อยู่ใน community นะลงจากรถไฟฟ้า เข้าสถานีขึ้นจากสถานีเตาปาโยสมมติเนี่ยหรือเทมพานิสนะหรืออะไรก็ตามเนี่ยขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมีร้านรวงอาหารเต็มไปหมดแล้วก็มีรถ ไม่ใช่สองแถวนะ <laughs> มีรถเมล์ต่อไปอีกทีหนึ่ง เนี่ยชักเหมือนๆอยู่เหมือนกันเนี่ยเอ๊ะช่วงนี้เหมือน หัวหมุนอะไรนะบ้านหมุน นะอ่ะไม่เป็นไรคุยกันต่อเพราะเรื่องนี้น่าสนใจดังนั้นเราจะบอกว่าคนไทยเรามีความสุข กว่าชาวสิงคโปร์เนี่ยอาจจะคิดใหม่ อาจจะคิดผิดนะ อาจจะต้องคิดใหม่ ไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดก็ได้ แต่ว่าที่เรารู้สึกมีความสุขในพวกเราเคยชินไม่มีที่ไหนสุขเท่าเมืองไทยอีกแล้ว เมืองไทยเราเนี่ยนะ สถิติอาชญากรรมสูงกว่าสิงคโปร์นะ สถิติการฆ่ากันตายเนี่ย สูงกว่าชาวสิงคโปร์นะ สถิติการฆ่าตัวตายเรียกให้คนอื่นฆ่าถูกฆาตกรรมเนี่ยก็สูงกว่านะ อาชญากรรมปล้นจี้ก็มากกว่านะ แล้วจะมีความสุขกว่าได้ยังไง แต่ถ้าเราเป็นข้าราชการที่แบบว่า มีโอกาสคอร์รัปชันเนี่ยแล้วถูกจับไม่ได้นะ มีความสุขมากกว่าแน่ คือจริงๆแล้วเนี่ยใครอยู่เราจะอยู่ที่ไหนก็ตามนะขอให้มีเงินเหลือเฟือจับจ่ายใช้สอยเนี่ยมีความสุขทั้งนั้นแหละ แม้แต่อยู่ในแอฟริกา ก็มีความสุข ถึงแม้มันจะยากจนข้นแค้นยังไงก็ตามแต่ถ้าเรามีตังค์ซื้อความสุขได้สบายที่ไหนก็ได้ แต่ถ้าไม่มีตังค์ก็ตายอย่างเขียดอ่ะ ผมเคยไปสอนหนังสือที่ยูกันดา2 อาทิตย์ มีความสุข <laughs> ผมอยู่โรงแรมอย่างดี นะอาหารการกินอย่างดีไม่น่าถึงไม่ลดเลย <laughs> อย่างดี มีความสุขแต่ถ้าเป็นชาวบ้านชาวช่องเนี่ยมีความสุขอ่ะ นะผมไปไหนก็ต้องคอยระมัดระวังเหมือนกันนะ ผมไปประเทศแอฟริกาใต้ ร้านขายของชำนี่เดินไปซื้อของชำซื้อบุหรี่ซื้อไม่ได้นะก็ไม่ให้เข้า มี ประตูเหล็กปิดไว้เลยอยากได้อะไร กับบุหรี่ซองหนึ่งใช่ไหมได้เลยก็จะมีถาดส่งมาให้เป็นไม้ยาวๆส่งมาให้เอาเงินวางไว้ แล้วเอาเงินกลับมาเนี่ยเขาก็ไปที่ร้านนะหมายว่าเจ้าของร้านก็เอาเงินมาแล้วก็บุหรี่ซองหนึ่งยื่นให้ ไม่ได้ไปจับเจอหน้าใกล้ๆไม่ใช่ว่าเจ้าของร้าน มายืนอยู่ ที่หน้าร้านใกล้ๆกับเราอะไรเงี้ยเดี๋ยวเจอโจรมาคว้าคอเอา <laughs> ไม่มีไม่ได้เพราะ โจรมันเยอะเหลือเกิน แต่บ้านเราไม่มีอย่างนี้ ใช่ไหมถ้าเป็นสิงคโปร์ยิ่งไม่มีใหญ่เลย ดังนั้นเป็นไม่ได้นะ ที่เขาจะมีความสุขกับเรา แต่เรา รู้สึกว่าเรามีความสุขมาก เพราะเราเคยชิน จริงๆอันตรายมีเยอะแยะเลยนะแต่ว่าเราเคยชิน เราก็เลยรู้สึกว่ามันไม่เป็นไร มีความสุข ที่สิงคโปร์อาจจะบอกว่ามีความสุขในแง่ของเขาเนี่ยของเราบอกเราก็มีความสุขเหมือนกัน <laughs> บางคนกัดก้อนเกลือกินก็ยังมีความสุข <laughs> ข้าวใหม่ปลามันอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็เป็นความสุขแค่ระยะหนึ่งนะ เพราะว่าเรากำลังมีความสุขทางเพศอะไรเงี้ยแล้วก็เลยลืมเรื่องอื่นแต่ถ้าเกิดว่าชักเบื่อกันแล้วเนี่ยนะครับน้ำพริกถ้วยเก่าอะไรเงี้ย แล้วเรายังย่องยากจนข้นแค้นบางทีมันต้องลากเลิกกันไป เพราะ ผู้หญิงผู้ชายส่วนมากที่เลิกกันไปเพราะมันเรื่องของ การเงินอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นคบชู้สู่ชายก็มีเรื่องนึงก็เป็นไปได้นะแต่นอกจากนั้นมันแบบอดรนทนไม่ไหวแล้วมัน ยากจนข้นแค้นเหลือเกินก็เลยต้องต่างคนต่างไป เป็นต้นนะครับ อันนี้พูดไปนี้ไม่ได้ทำให้เกิดความสูญเสียความมั่นใจประเทศไทยนะครับยังไงเราเป็นคนไทยเนี่ยต้องรักแผ่นดินเกิด ถึงแม้แผ่นดินของเราจะอาจจะไม่ได้มีความสุขเท่ากับหลายๆประเทศที่มีความสุขมากกว่าเราเช่นสแกนดิเนเวียอะไรต่างๆอย่างเงี้ยนะ บางคนบอกไปสิไปอยู่นั่นดิตั้ง หน้าหนาวนี่หนาวหนักเลยอ่ะขนาดชาวสแกนดิเนเวียยังมาอยู่บ้านเมืองไทย อันนี้ก็น่าคิดเหมือนกันแต่นั่นเป็นเรื่องของเขามีตังค์นะครับนะเป็นอย่างนั้น แต่ว่าของเราเนี่ย เรามีเรื่องอาชญากรรมบ้างเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยครับจริงๆแล้ว มีอันตรายมากกว่าชาวสิงคโปร์เยอะนะครับแต่เราจะต้องพยายามที่จะพัฒนาบ้านเราให้เจริญขึ้นดีขึ้นกว่านี้เพื่ออนุชนของเราในอันหน้า วันนี้เราอาจจะไม่ได้ มีความสุขมากนักแต่เราต้องพยายามที่จะพัฒนาชาติเราให้มีความสุขแต่ชาติเราจะมีความสุขไม่ได้เลยนะถ้าเกิดมีจักรวรรดินิยมมาครอบงำมาดูดซับทรัพยากรของเรากลับประเทศของเขานะมาตั้งลงทุเรียน <laughs> มาตั้งลงลำไยมาทำอะไรต่างๆมาเอาเปรียบเมืองไทยเนี่ย อาจจะทำให้เรายากจนลงไปอีกนะ อันนี้ต้องระวัง ยังไงเราเป็นคน อะไรก็ตามเนี่ยครับแต่เกิดเมืองไทยต้องรักษามาตุภูมิของเรา ถึงแม้ผมเป็นคนจีนผมก็ต้องรักษามาตุภูมิของเรา ที่นี่ ไม่ใช่รักษาเชื้อชาติของผมที่เมืองจีนอะไรอย่างนี้นะครับนะ ผมจะพอเข้าใจตรงกันนะครับ เอาละครับ <laughs> ช่วงนี้มึนๆหน่อยอ่ะก็ ปั้นหมุนๆ <laughs> เองงงๆอาจจะว่าแก่แล้วก็ได้เนี่ยครับ นะยังอุตส่าห์จะมาไลฟ์อีกนะอ่ะนี่เป็นสาระสำคัญนะครับอยากจะฝากไว้ นะสรุปนะครับว่า สิงคโปร์เนี่ยมีความสุขมากกว่าเรานะตามการจัดอันดับนะเขาอันดับ25เราอาจจะอันดับที่60 65เนี่ยครับต่างกันพอสมควรเลย จากอันดับทั้งหมดประมาณ100กว่าอันดับนะครับ ซึ่งเป็นเพราะว่าเขาหนึ่งเนี่ยมีบ้านเป็นของตัวเองนะชาวสิงคโปร์เนี่ยเขารักที่จะอยู่กับครอบครัวไม่ใช่ว่าชอบไปสุงสิง ก็แก๊กอะไรกับใครอะไรเงี้ยเนี่ยครับนะก็มีเงินเยอะนะ จะไปเที่ยวต่างประเทศเที่ยวในประเทศที่ไหนก็มีเงินไปเที่ยวได้เหมือนกัน นะครับ นะแล้วก็อาชญากรรมอะไรต่างๆก็น้อยกว่าเรา ดังนั้น น่าจะมีความสุขเราต้องพัฒนาประเทศเราให้มีความสุขแบบนั้นบ้างหรือได้ดีกว่าเขาก็ยังดียิ่งดีใหญ่เลย นั่นเองนะครับอ่ะก็คงขออนุญาตไลฟ์กันเพียงเท่านี้นะยังไงก็ขอให้ทุกท่านมีสุขสวัสดิ์ขอให้ประเทศชาติประชาชนและประชาธิปไตยจงเจริญ ช่วยกันแชร์กันหน่อยนะครับตอนนี้ Facebook มันแกล้งเหลือเกิน มีคนดูน้อยมากนะผมก็ไม่ได้หวังจะโฆษณาอะไรนะครับเป็นการเผยแพร่ความรู้เฉยๆฝากด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านมีสุขสวัสดิ์สวัสดีครับ